สวัสดีค่ะมาพบกับตุ๊ตาเขย่าจอกันอีกแล้วค่ะ ที่เห็นข้างหลังนี้นะคะนั่นคือภาพโปสเตอร์นะคะภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ย เป็นภาพยนตร์อีโรติกนะคะที่ต้องบอกว่าฮอตสุดๆในปีนี้เลยนะคะเป็นที่กล่าวถึงนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะถ่ายทำในขณะถ่ายทำรวมไปถึงวันนี้ค่ะ วันที่ได้เปิดตัวเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งตุ๊ตาก็อยู่ในงานแม่เบี้ย Royal Gala Charity Night นั่นเองค่ะ วันนี้นอกจากจะได้ชมภาพยนตร์เป็นครั้งแรกแล้วนะคะไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือการแสดงก่อนที่จะฉายภาพยนตร์นั่นเองของหนุ่มฮัทเดอะสตาร์และก็พี่รัฐเกล้าอมรดิตค่ะ การแสดงจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เปิดการแสดงพิเศษด้วยการเอื้อนเอ่ยเพลงรักอย่างลาวคำหอม เพลงประกอบภาพยนตร์แม่เบี้ยได้ซึ้งกินใจจริง ๆ ค่ะสำหรับหนุ่มฮัทจิรวิทย์หรือฮัทเดอะสตาร์ร่วมด้วยรัฐเกล้าอมรดิตก่อนจะต่อเนื่องด้วยหนุ่มๆจากบ้านเดอะสตาร์ออกมา tag team โชว์พลังเสียงในเพลงกันและกัน ที่ได้แขกรับเชิญพิเศษอย่างมาริโอ้ เมาเร่อร้องให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กัน ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เหล่าศิลปินดาราตบเท้าร่วมเดินพรมแดงในงานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์การกุศลนี้เพียบ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกจากบ้านเดอะสตาร์เคน ภูภูมิ บิ๊ก ทองภูมิ โดนัท มนัสนันท์ก็จะถึงคิวของคนสำคัญอย่างเหล่านักแสดงนำของเรื่อง ชาคริต แย้มนาม อ้อม กานต์พิศชา ฮาร์ท จิรวิชญ์ แม็กกี้ อาภา แจ๊บ เพ็ญเพชร และต็อบ ชัยวัฒน์สมการรอคอยและเปิดตัวได้ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ ค่ะ โดยค่าตั๋วหนังในรอบกาล่าเมื่อคืนนี้หลังหักค่าใช้จ่าย จะถวายสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยด้วยล่ะค่ะ ใครที่รอชมการตีแผ่วรรณกรรมแบบใหม่อย่างแม่เบี้ยเวอร์ชัน 2015 ตามแนวคิดของหม่อมน้อย หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพเทวกุลนี้อยู่ เตรียมชมพร้อมกันทั่วประเทศ 17 กันยายนนี้ค่ะ
คุณฆ่าเขาทำไม
ผมรู้แล้วนะว่าอะไรที่ทำให้ผมมาที่บ้านหลังนี้ ผมรู้แล้วนะครับว่าผมเป็นใคร
คุณไม่ควรกลับมาที่นี่อีก ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ